ทำไมผีตาโขนถึงไม่ใช่ผีน่ากลัว แต่กลายเป็นเทศกาลที่คนทั้งโลกอยากมาสัมผัส ตำนานเล่าว่า เมื่อพระเวสสันดรและนางมัทรีจะเสด็จกลับพระนคร บรรดาผีป่าและสัตว์ป่า ต่างอาลัยรักจึงติดตามเสด็จมาด้วย ชาวบ้านที่เห็นเข้าต่างแตกตื่นตกใจ ส่วนผีเหล่านั้นก็อดไม่ได้ที่จะแลบลิ้นปลิ้นตา หลอกผู้คนด้วยความคึกคะนอง นี่จึงเป็นที่มาของคำว่า ผีตามคน ก่อนจะกลายมาเป็นผีตาโขนอย่างที่เรารู้จัก บรรพบุรุษเมืองด่านซ้าย จึงคิดอุบายให้เด็กๆแต่งกายเป็นผีตาโขน ส่งท้ายงานบุญพระเวสเพื่อเปลี่ยนความกลัวเป็นเสียงหัวเราะ หน้ากากผีตาโขนทำจากหวดนึ่งข้าวเหนียว ก้านมะพร้าว แต่งแต้มสีสดใส เสื้อผ้าทำจากเศษผ้า ผูกกระดึงควายไว้ที่คอ และถือดาบไม้ปลายประหลัดขิกสีแดงสด เพื่อหยอกล้อชาวบ้าน ไม่ใช่เพื่อทำร้าย ทุกปี งานเริ่มจากพิธีบายศรีบ้านเจ้าพ่อกวนและเจ้าแม่นางเทียม สองผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ดูแลพระธาตุศรีสองรัก บ่ายวันแรกคือขบวนแห่ผีตาโขน สนุกสนานเต็มไปด้วยเสียงกลองและสีสันทั่วเมือง ค่ำคืนแรกคือการฟังเทศน์มหาชาติเรื่องพระเวสสันดร รุ่งเช้าวันที่สอง ผีตาโขนออกอาละวาดทั้งเมือง หัวเราะ แกล้งชาวบ้าน สร้างรอยยิ้มให้เด็กๆและผู้ใหญ่ และเมื่อสิ้นสุดงาน ผู้เล่นต้องถอดหน้ากากทั้งหมด นำไปทิ้งในแม่น้ำหมัน ห้ามนำกลับบ้าน เป็นสัญลักษณ์ของการทิ้งเคราะห์ร้าย โรคภัย และสิ่งไม่ดีออกจากเมือง สุดท้าย บ่ายวันสุดท้ายคือพิธีจุดบั้งไฟขอฝน ประเพณีที่รวมทั้งบุญพระเวส แห่ผีตาโขน และบุญบั้งไฟไว้ด้วยกัน จากงานเล็กในอำเภอด่านซ้าย วันนี้ผีตาโขนคือเทศกาลระดับโลก ที่ผสมความศรัทธา ความเชื่อและความสนุกเข้าด้วยกัน นี่คือเสน่ห์ของผีตาโขน